ไม่ใช่หรอ
เหลืองอะไรใบแดงอ่ะ
ได้อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอย่ายืนบังลบ
พันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ถ้าถ้ามีการชกต่อยสองหมื่นห้า
อ่าฮะ
ไอ้สองหมื่น
อ่าฮะ
เออดูดิ
เอาลูกบอลอยู่ในสนามหลายลูกเลยครับ ยังไง เฮ้ยอย่าบังดิโอ้โห
โอ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมิลิน
นี่ไปนั่งนี่ เวอร์เวอร์ชันพิเศษ อย่า กางเกงหลุด เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับบางกระกับสิงห์บ้านแพ้วนะครับยิงโดยโอนิวเลย ออนิวผู้รักษาประตูนะครับออกไปยิงครับ แล้วบางกาขึ้นบอลมาทางซ้ายเบอร์สิบแปดยังไงติดที่บีดบีดจะไปติดเอาแล้วไถไป ยังไงบีดโอ้แข็งแกร่งตรงให้จะตินจัดตินเลี้ยงแล้วติดบางกาบอลอยู่ตรงกลาง บางกะไหลมาทางขวาเบอร์ห้าไม่รู้กันนะครับบอลอยู่ที่เจ้าคิม เจ้าคิมคืนมาซีมอน ซีมอนเซตบอลกันแล้วนะครับ ตรงกลางเอายังไงไม่รู้จะจ่ายใครไม่มีใครมาเอาบอลแล้วจะส่งให้ใครยึกยึกยักยักโดนหน้าเข้ามาบีบแล้วส่งไปที่เจ้าคิม คิมไปเองนะครับเปิดอันติออกซ้าย ซ้ายแล้วไหลไปที่จัตตินจัตตินคืนมาเจ้าคิมโอ้โหคืนให้บางกานะบางกาทางขวาแล้วก็ชากเจ้าคิมเบียดแล้วเอาบอลมาได้นะครับบางกาละมาแล้วหลุดเบอร์สิบคัดเข้ามาตรงกลางเบอร์เจ็ดได้บอลแล้วยิงโอ้โห
กักเดี๋ยวขอไม้ให้ไหมจะได้ภาคไง
เขาภาคไม่มันไง
ไปดิ
เออ
เดี๋ยวขอไม้ให้
เป็นบอลของสิงห์บ้านแพ้วนะครับออนิวผู้รักษาประตูเอาบอลมาตั้งเตะนะครับเฮ้ยมุมภาพมันไม่สวยวะ ย้ายย้ายมุมย้ายมุม เซฟบอลให้อาเจี๊ยบด้วยนะตรงนั้นอ่ะเอาละครับ สิงห์บ้านแพ้วยังขึ้นไม่ถึงครึ่งสนามเลยครับยังอยู่ในแดนของตัวเองนะครับ ออนิวออกบอลไปให้เจ้าคิมครับเข้ามาเอาบอลส่งให้ซีมอน ซีมอนเสียบอลแล้วครับเอาละครับบางกาเบอร์สิบโอ้โหเบอร์สิบกระชากเข้ากลางแล้วยังไงเข้ามาตรงกลางแล้วเบอร์สิบเจ็ดยิงโอ้โห ยิงออกไปแล้วครับยิงสองลูกนะครับยังไม่เข้ากรอบเลย เออใช่เซฟให้เจี๊ยบด้วยนะครับ
เออประตู
อ่าเป็นเจ้านัทนะครับเปิดบอลให้จัตตินนะครับ จัตตินโอ้โหคืนให้เบอร์สิบไงอย่างซะอย่างนั้นแล้วยังไงท้าทายอำนาจมืดนะครับเบอร์สิบเลี้ยงมาเข้ากลางที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดออกมาด้านซ้ายที่สิบแปดนะครับสิบแปดเข้ากลางไปสิบเจ็ดนะครับแล้วมาทางซ้ายซ้ายยังไงบีบให้ออกเลนซ้ายซ้ายนะครับ ส่งคืนไปที่เบอร์สิบแปด สิบแปดยกเข้ามาเบอร์เจ็ดครับเก็บบอลลงสวยแล้วตรงกลางปล่อยให้ยิงและยิงข้ามคานอีกแล้วนะครับ เป็นลูกที่สามแล้วนะครับยิงยังไม่เข้ากรอบนะครับส่วนสิงห์บ้านแพ้วนี่ยังไม่ได้ยิงเลยนะ
ขึ้นมาก่อนเขาก็ตั้งสติ
ชุดนี้ก๊อตจิยังไม่ลงนะครับ ออนิวออกบอลมาที่เจ้านัท เจ้านัทยังไงไม่รู้จะจ่ายใครคืนซีมอนซีมอนบอมยาวออกมาเลย บอลออกข้างไปนะครับเป็นบอลของบางบางกระนะครับบางกระสิบแปด สิบแปด ทุ่มยกขาจานยังไม่เป่านะครับไม่เป็นไรครับบอลไปต่อนะครับเจ้านัทเข้าไปบังลายไว้ส่งเข้ากลางให้เบอร์ห้าจัสตินเข้าไปแย่งไม่ได้บอลนะครับ ยังหาบอลไม่เจอเลยนะครับสิงห์บ้านแพ้วแล้วโอ้โหเบอร์สิบเก็บบอลลง แล้วจะออกซ้ายติดซีมอนนะครับเอาเจ้าคิมมาบอลไปจ่ายให้จัสตินไม่ดีนะครับแล้วยิงเลยนะครับด้วยเบอร์ห้ายังไม่เข้ากรอบครับยิงเป็นลูกที่สี่แล้วนะครับ
ตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้นะ
ยังไม่เข้ากรอบเลยครับอ่านั่งเลยครับนั่งเลยครับ
เดี๋ยวให้เบสป้องกันนะเจี๊ยบ
เบสเซฟให้ด้วยนะครับเอาละครับบอลไปถึงจัสตินแล้วโอ้โหเอาหลังพักครับเป็นเนมาแต่ไม่ได้บอล แล้วเลี้ยงผ่านออโต้มาได้ครับบางกะเบอร์ห้า
ไม่มีใครนอน
เบอร์ห้าลากมาเองครับเข้ากลางแล้วยิงเลยบอลออกนอกกรอบไปอีกลูกนะครับ ห้าลูกแล้วครับยังไม่ตรงกรอบเลยส่วนสิงห์บ้านแพ้วยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ
ก็ยังไม่ได้ยิงทั้งคู่นะ
อันนี้ยิงแล้วแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ
ถอยลงมาดิ
เบนออนิวนะครับจะเปิดบอลขึ้นไปครับยาวๆแล้วตกไปที่ออโต้ออโต้ปล่อยบอลลงแล้ววิ่งตามไปนะครับโฟโลตามไปสิบสี่บางกะเก็บไว้ได้
พ่อบี
แล้วจะมาทางซ้ายเข้ากลางจัสตินเอาบอล ยังไงครับบอลตรงกลางเป็นของบางกะครับสิบเจ็ดลากมาเองแล้วลงแล้วยิงเลยนะครับออนิวเซฟโอ้โห นิวบอกสบายออนิวบอมขึ้นไปให้เจ้าคิมคิมเก็บบอลลงโอ้โห
เฮ้ย
เจ้าคิมเสียบอลตรงกลางอีกแล้วครับ แล้วเบอร์สิบนี่ค่อนข้างคล่องเลยครับปล่อยให้สิบแปดเล่นสิบแปดบางกะให้เบอร์สิบเบอร์สิบจะไปเองเสร็จแล้วครับเสร็จเจ้านัดเจ้านัดล็อกแล้วช้าครับเสียบอลครับเบอร์สิบเอาไป บางกะคืนไปตรงกลางเบอร์ห้ายิงไกลนะครับออนิว จับจับด้วยเท้านะครับ แล้วก็บนไปสองที อายอข้ามไปตรงกลาง <laughs> ไม่ถึงนะครับบีดเก็บบอลได้แล้วช้าช้าแล้วยังไงครับเป็นโรคแพ้แดดครับช่วงนี้แดดแรง แล้วบีดเข้าไปปั๊มบอลบางกาสิบเจ็ดลากบอลมาตรงกลางแล้วยังไงไหลติดนะครับเจ้านัดเอาบอลให้ซีมอนซีมอนซัดตูมเดียวบุแล้วออโต้โอ้โหถ้าเก็บบอลได้นี่คือหลุดเลยนะครับ ออโต้ยังไม่เห็นบอลเลยครับหาบอลไม่เจอครับ แล้วทุ่มเข้ามาเบอร์ห้าบางกะไหลไปเบอร์สิบเบอร์สิบนี่เล่นทั้งซ้ายและขวาครับแล้วยังไม่เป่านะครับยิง เบอร์เจ็ดนะครับปัด เอานิ้วปัดออกมานะครับ
บัม
แล้วซีมอนตัดบอลได้ไหลไปให้จัสตินจัสตินได้บอลคืนมาที่เจ้าคิมคิมดึงกลับ ส่งให้ซีมอนซีมอนสวนตูมเดียวครับไม่ดีออกด้านข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของบางกะนะครับ ฟุตบอล ไหลออกไปไกลเลยครับ บางกะนะครับทุ่มดูโดยเบอร์ห้านะ มองเพื่อนแล้วทุ่มให้สิบเจ็ดนะครับเบอร์ห้าเอาบอลไปนะครับแล้วก็ส่งคืนไปที่ผู้รักษาประตูนะครับ เซตบอลกันใหม่นะครับกลับมาที่ทางซ้ายเบอร์สิบสี่ไหลมาที่สิบแปดครับเล่นกันเต็มสนามครับมองหาเพื่อนไหลมาทางข้างหน้าครับเบอร์สิบล็อกหลบคล่องมากเลยครับตัวนี้ออโต้ซัดตูมเดียวออกมาด้านข้างสิบแปดบางกะเก็บไว้ได้จะล็อกไปใส่เจ้านัทครับเจ้านัทจะไหลไม่ดีครับสิบเจ็ดบางกะมาแล้วไหลไปสิบแปดแล้วลงแล้วครับยังไงล็อกเข้ากลางแล้วคัดกลับไปออนิวเซฟไว้ได้ ออนิวบอมยาวๆครับใช้การบอมยาวไปที่จัตตินครับบอลถึงหน้าประตูแล้วยังไงผู้รักษาประตูใช้ขา บางกะเอาบอลมาได้นะครับ เบอร์ห้า ลากมาตรงกลางตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยครับแล้วซีมอนไม่เจอบอลนะครับแล้วเบอร์เจ็ดยิงเอานิวขาเซฟไว้แล้วบอลออกด้านหลังนะครับเป็นลูก corner นะครับ corner ที่ไม่ใช่คอนเน่ ยกเข้ามาตรงกลางออโต้สกัดไว้ได้เจ้า คิมยังไงโอ้โหในสนามนี่ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปแล้วครับ มองไม่เห็นอะไรแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้จัตตินครับบอลอยู่ที่จัตติน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ไม่เจออะไรนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับเอาเจ้าก้าวลงไปเอาออโต้ออกครับไม่เจอบอลครับออโต้ตอนนี้เบอร์ห้าลากมาแล้ว เตะออกมาให้สิบแปดด้านซ้ายแล้วก็ไหลเข้ามาเบอร์สิบอีกแล้วครับคัดเข้ากลางเบอร์ห้าลงแล้วแล้วยังไงยิงติดนะครับ ติดเจ้าก้าวครับเพิ่งจะลงไป ลงไปปุ๊บกระโดนแล้วครับโดนหัว เอาละครับบางกาเบอร์ห้าบอมเข้ามาตรงกลางมงโดยซันต้านะครับซันต้าก็ลงลงมาแทนใครไม่ทันเห็น
นัดนัด
ลงมาแทนเจ้านัทครับแล้วยิงย้อยๆเรียบร้อยโอ้โหชนคานนะครับอ๋อนิวเซฟด้วยสายตาเท่านั้นแล้วเบอร์สิบเอายังไงครับปั๊มบอลกันอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นเกมรับครับเจ้าก้าวเกี่ยวบอลลง งัดไปให้เจ้าคิมเจ้าคิมดูดบอลลงครับแล้วก็หาบอลไม่เจอบอลหาย บอลวาร์ปได้เจ้าคิมเอากลับมาได้ครับเปิด ulti แล้วกระชากโอ้โหบอลลั่น
โอ้โห
โอ้โห แล้วสิบเจ็ดบางกะง้างแล้วยิงอัดซีมอนซีมอนซีมอนร้องไอ้ยะ
สิมาเสร็จแล้ว
ไอ้เนาะโดนตูด
โดนตูดนิดนึง
โดนตูดนะโดนตูด เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับพับสนามบุกแล้วเล่นกันอยู่ฝั่งเดียวครับสนามเอียงแล้วฮะ
เบอร์สิบไม่มีใครบันเลยเหรอ
เอาละครับเบอร์สิบลงแล้วแต่ว่าไหลกลับมาไม่ดีนะครับเจ้า เจ้าคิมส่งให้เจ้าก้าวครับ
เอ้ยเอ้ยเบอร์เจ็ด
ก้าวโอ้จัตตินนะครับไปแล้วจัตติน
โอ้โห
จัตตินกระชากแล้วยังไงครับโอ้ผู้รักษาประตูมาสกัดไปนะครับ เตะออกด้านข้างไปไกลๆให้จัตตินไปเก็บครับลดลดพละกำลัง
ไม่ใช่ว่าบอลปิวไปฝั่งรั่วนะ
ยิงกุดจุดโทษใช่ไหม
แล้ว จัสตินนะครับเหรียญทุ่มมาแล้วครับโอ้ทุ่มให้เจ้าคิมนะแล้วก็โดนสกัดออกไปทีครับ ยังเป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว ทุ่มมาให้เจ้าบีทยังไงเจ้าบีทเก็บบอลลงเจ้าบีทจะไปนะครับมุมธงยังไงปล่อยบอลออกเอาเป็นลูกเตะมุมนะ เฮ้ยเขาไม่พากแล้วเหรอ
ไม่รู้น่าจะกินข้าวแหละมั้ง
อ๋อ เขาพากทุกทีมยกเว้นสิงห์บ้านแพ้ว
คนเราก็ต้องมีพักกินข้าวแหละ
โอ้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้
เอาละครับ จัสตินนะครับจะเปิดมุมเข้ามานะครับ จะปั่นเลยหรือเปล่า
คู่นี้อาจจะไม่คู่นี้อาจจะไม่มันไงก็เลยไม่
อ๋อ ซ้อมมานะครับซ้อมมาเปิดเข้าไปตรงกลางครับผู้รักษาประตูเซฟแล้วหลุดมือโอ้โห บีดไม่ซ้ำนะครับแล้วผู้รักษาประตูยกบอลออกมาทางซ้ายมาอีกแล้วเบอร์สิบเบอร์สิบบางกะนะครับ วิ่งมาเอาบอลแล้วยังไงยังไปต่อได้ยังไปต่อได้คล่องเลยตัวนี้แล้วเสร็จซันต้านะครับซันต้าเอาบอลไป
ซานต้าไม่ตัวยังรอดเลย
ซันต้าคืนมาที่เจ้าก้าวก้าวออกไปทางซ้ายให้เจ้าคิม คิมเห็นจัสตินแล้วยกไปถึงจัสตินไหมไม่ถึงนะครับ
เฮ้ย
แล้วแล้วยังไงโดนดึงหลอกเบอร์ห้าบางกะจะไหลไหมไม่ไหลเข้ากลางกลางโล่งแล้วเข้าซ้ายมาที่สิบแปด สิบแปด
บาดเจ็บ
ล็อกเข้ากลางเข้าไปเบอร์ห้าเบอร์ห้ายิงเลยนะครับออนิวปัดนะครับ บอลยังไม่ออกนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าให้เล่นต่อออนิวบอมยาวๆไปที่เจ้าจัสตินกับเจ้าบีนนะครับข้างหน้ายังไงโฟโล่ตามไปแล้วได้ทุ่มนะ
ไม่ได้ทุ่มไม่ใช่ทุ่ม
ได้ทุ่ม
ได้ทุ่มได้ทุ่ม
ออกค่ะ
งานหน้าไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรครับ ของเราแบบชิวๆช่องเราอ่ะ <laughs> เอา เอาละครับ
ให้นิ้วป้อนหนึ่งนิ้วแล้วนะ
จัสติน ส่งมาให้เจ้าก้าวครับแล้วก็หัวตูมเดียวออกมาเลยครับบางกะ
แม่นเก้าอี้ด้วยดิ
เอาน้ำให้นิวขวดดิ
นิ้วไหน
แล้วก็ทุ่มไปนะครับ กลับมาที่ซันต้าเสียบอลครับเบอร์เจ็ดบางกะปล่อยให้เบอร์สิบครับแล้วกลับไปที่เบอร์เจ็ดคืนไปเบอร์ห้าบางกะครับกลางห้องเครื่องของบางกะส่งมาสิบแปด สิบแปดเข้ากลางเจ้าคิมเก็บบอลลงคิม เสียบอลครับแล้วสิบเจ็ดบางกะไหลไปเบอร์สิบอีกแล้วเบอร์สิบนี่ค่อนข้างคล่องโอ้โหมืดครับเจอซีมอนแย่ซีมอนแย่ไม่เจอเบอร์สิบยิงแล้วก็เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์บางกะขึ้นนำไปแล้วนะฮะ เอาละครับผู้รักษาประตูอย่างออนิวครับบนยังไม่หยุดเลยครับ คอแห้งครับ <laughs> โอ้โห เอาละครับส่งก๊อตจี้ลงมาแล้วตัวทีเด็ดครับตัวบั๊ก
ตัวบักทุกวันนะคะ
ตัวบั๊กครับตัวบั๊ก
ตัวนี้บักยิ่งทุกวันเลย
ไม่เคยเตะตอนเที่ยงเลยนะครับสิงห์บ้านแพ้วร้อนมาก แล้วเจ้าก้าวออกไปเจ้าคิมครับด้านซ้ายคิมไหลเข้ากลางไม่ดีครับคิมบังแล้วเสียบอลเสียบอลเบอร์สิบมาแล้วผลักแล้วกรรมการให้เล่นต่อนะครับคัดเข้ากลางที่เบอร์เจ็ดโล่งแล้วแล้วเข้ามาตรงกลางทางซ้ายเข้าขวาซ้ายดีกว่าซ้ายหายิงไม่ได้นะครับจ่ายให้สิบแปดโล่งแล้วยิงย้อยๆออกไปเลยนะ
เหลือแล้วถ้าเกิดได้เบอร์สิบนี่ หมอเขาตาย
หายใจไม่ทันร้อน
ตัวใหญ่นี่กินไม่กิน
อ่านะครับ เป็นเซตบอลกันสั้นๆนะครับออนิวยกบอลข้ามไปถึง ไม่ถึงนะครับเจ้าคิมเก็บบอลไว้ไม่ได้ เป็นบอลทุ่มของบางกานะครับทุ่มให้เบอร์ห้า เบอร์ห้ากลางห้องเครื่องของบางกะ หลับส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 ับหลอกเข้ากลางเลี้ยงหลุดมาแล้วมาแล้วยิงเลยนะครับติดซีมอน ซีมอนเอาก้นเซฟเป็นลูกที่สองครับกลับบ้านระบมแน่นอนเกาเกาตูดสองที แล้วก็ <laughs> บอล
ส่งให้ใครวะ
บอลส่งไปข้างหน้าไม่เจอใครเลยนะครับบางกะไปเก็บบอลมาได้ ไหลกลับมาเบอร์ห้ากลางห้องเครื่องของบางกะเข้ามา
เขาทั้งเขาทั้งถ่ายทั้งอัดวิดีโอ
ตรงกลางสิบเจ็ด สิบเจ็ดมาสิบแปด สิบแปดไปเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดยิงแล้วติดซีมอนแล้วเห็นเบอร์สิบโล่งเบอร์สิบเลี้ยงเข้ามาแล้วยิงอีกแล้วแล้วโอ้โห ตีลังกาไปสี่ทีนะครับยังไม่เข้า บางกะยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากเขตประตูนะครับ แล้วยังไงกรรมการไม่ว่าอะไร เอาไปเซตบอลกันด้านหลังเลยครับที่ซีมอนกับ ซันต้านะครับซีมอนบอมอีกแล้วกลางไม่มีเลยครับสิงห์บ้านแพ้วเอาแล้วครับเป็นเบอร์ห้าของบางกะไหลมายังไงเบอร์สิบหกมาเอาบอล สิบหก ล็อกยังไง แล้วสิบแปดครับบางกะคืนไปสิบเจ็ดครับแล้วบีดเข้าไปแย่งสิบเจ็ดยิงแล้วออนิวเซฟนะครับ เซฟไว้ได้นะครับบอลกระเด้งโดนหน้านิดนึงแล้วบอมยาวๆไปให้เจ้าก้าวนะครับเก็บบอลลงสวยงามครับรอเพื่อนแล้วจะไปเองไหมไปเองครับโดนกระแทกหนึ่งทีกระแทกสองทีเอาไม่อยู่บอลออกไปนะครับด้านข้างเป็นลูกทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว เอาละครับเปลี่ยนเจ้าแอลลงมานะครับเอาซีมอนออกไป แอลมายืนเป็นเซนเตอร์นะครับ
สิงห์แพ้วพุ่งเข้าไปนี่เอง
จะบีทมงให้เจ้าก้าวแล้วโดนสกัดอีกแล้วครับเจ้าก้าวเบียดไปแล้วบอลอยู่ข้างหลังหาบอลไม่เจอนะครับ
เบียดแย่งกันอยู่นะครับสู้กันอยู่ในแดนของทางด้านสิงห์ บ้านบางกะนะครับ
บอลเป็นของบางกะเบอร์ห้า
เอาละครับหมดเวลานะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ไปทางด้านบางกะนะครับบ้านบางกะ
ก็เป็นบางกลานะครับเอาชนะสิงห์บ้านแพ้วไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ครึ่งเดียวใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ครึ่งเดียวอะครึ่งเดียวนะครับ ก็สิงห์บ้านแพ้วแพ้ให้กับบางกาไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
คู่ต่อไปครับ
อ๋อ
ระหว่าง แอล เอ็ม นะครับแล้วก็ พี เค Academy
โอม
เอาละครับคู่นี้ก็ วัดนะครับ หาผู้ที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ
ครึ่งเดียวใช่ไหมโค้ช
ยังยัง
ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวใช่ไหมเขาเล่น
ลงไปทำอะไร
ยังไม่ได้เตะบอลเลย
เออไม่โดนบอล
กูลงไปทำอะไรอะสามวิน่ะ กูลงไปทำไมสาม